สอนรับหมวกฮูดผ้าคลุมสีดำแห่งความตายสุดเท่แจกเพียงแค่ 1,000 ชิ้นเท่านั้น เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ และของชิ้นนี้นะคะน้องๆมาตอนเวลา 7 โมงตรงเลยนะคะน้องๆของวันที่ 8 ตุลาหรือวันนี้นั่นเอง วิธีการเล่นก็คือน้องๆจะต้องเดินตามบ้านแล้วไปเปิดประตูนะคะ เพื่อเก็บลูกอมจำนวน 500 อันนั่นเอง ซึ่งบางบ้านเขาอาจจะไม่เปิดประตูต้อนรับเรานะคะ ก็ให้เรารีบเปลี่ยนบ้านไปบ้านอื่นเลย แล้วกด E แล้วก็เก็บลูกอมแบบนี้นะคะน้องๆให้ได้ทั้งหมด 500 อันนะคะ เพื่อไปแลกของฟรีนะคะน้องๆ ซึ่งบอกเลยว่าพอเข้าไปเล่นจริง ๆ แล้วนะคะ ไอ้หลังมันจะแย่งเปิดประตูแล้วมันจะบังนะคะน้องๆคนจะเยอะมากๆเลย ซึ่งน้องๆมาฟาร์มล่วงหน้าไม่ได้นะคะ เพราะเขาจะ reset ลูกอมเวลา7โมงเช้านะคะน้องๆนี่เก็บลูกอมแบบนี้พอน้องเก็บได้ครบ 500 อันแล้วนะคะ ให้น้องๆทำการ reset ตัวเพื่อกลับไปจุดเริ่มต้นนะคะ ตอนแรกของเราได้เลย แล้วให้น้องๆนะคะ เดินมาคุยนะคะ ตรงนี้นะคะน้องๆนี่ที่มีหุ่นยืนอยู่สีดำตรงนี้นะคะ แล้วก็กดผ้าคลุมสีดำที่แจกวันนี้นะคะน้องๆต้องขออภัยด้วยไอ้หลังมันชอบเปลี่ยนของแบบอยู่ดีๆก็เปลี่ยนอะไรอย่างนี้นะคะ เอาลูกอม 500 อันนะคะน้องๆมาแลกของตอนนี้ตอนเวลา 7 โมงนะคะ ฟาร์มได้ตอน 7 โมงเท่านั้นฟาร์มก่อนไม่มีประโยชน์นะคะ รีบเลย